กรมทรัพยากรน,น้ำบาดาลจัดประชุมสัมมนาเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นกรมทรัพยากรน,น้ำบาดาลลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรนครสวรรค์และกำแพงเพชรจัดประชุมสัมมนาเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นประจำปีงบประมาณ2566โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นาชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนบ่อเติมน้ําใต้ดินระดับตื้นจํานวนรวมกว่า90รายสําหรับการจัดประชุมสัมมนาในครั้งแรกนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนสะยายชีมิตรภาพที่79ตําบลเนินปออําเภอสามงามจังหวัดพิจิตรโดยนายสรศักดิ์สอนแก้วผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต7กำแพงเพชรเป็นประธานในการเปิดการประชุมสัมมนาและมีนางกนิกาอินทรกูล นายยเทศสมนตรีตมบลเนินปอและนายเกษรินบุญหนักผู้อำนวยการโรงเรียนสะยายชีมิตรภาพที่79ร่วมให้การต้อนรับการประชุมสัมมนาในช่วงเช้าเป็นการบรรยายในหวข้อน้ำบาดาลและการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบาดาลผลกระทบจากการสูบใช้น้ำบาดาลเกินสมดุลและการบริหารจัดการน้ำบาดาลการดำเนินโครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นงานวันนี้เราก็มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องของน้ำบาดาล การเกิดน้ําบาดาลการใช้น้ําบาดาลการอนุรักษ์ฟื้นฟูน้าบาดาลรวมถึงการสาธิตการเติมน้ําใต้ดินซึ่งเราก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อจะให้มองเห็นภาพชัดเจนว่าโครงการเติมน้ําใต้ดินน่ะมันลงไปในบ่อแล้วก็ซึมไปทางโครงการเองก็จะทําการคํานวณด้วยว่าสามารถที่จะเติมน้ําลงไปในบ่อน่ะกี่ลูกบาทเมตรต่อปีนะครับก็เป็นโครงการที่ต้องทําหน้าที่ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไปครับ ในช่วงบ่ายเป็นการสาธิตวิธีการเติมน้ําใต้ดินและการบํารุงรักษาระบบเติมน้าใต้ดินระดับตื้นผ่านบ่อวงคอนกรีตในพื้นที่โรงเรียนศายชีมิตรภาพที่79ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเกษตรกรและนักเรียนที่มาร่วมชมการสาธิตนอกจากนี้ยังมีประชาชนในพื้นที่ให้ความสนใจและเขียนแบบยื่นคำขอการสำรวจการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นอีกด้วย รอบๆบ,บริเวณโรงเรียนของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่รับน้ํามาลงอยู่ในบริเวณโรงเรียนตรงนี้นะครับประมาณเดือนสิงหากันยาของทุกปีนะครับน้าจะท่วมเต็มสนามไปจนถึงบริเวณโรงรถบริเวณรอบๆอาคารเรียนครับน้ําจะท่วมอยู่ประมาณ2-3เดือนสําหรับบ่อที่กรมทรัพยากรน้ําบาดาลทําให้นะครับมันจะทําให้เราเห็นว่าน้ําก็จะไหลามาที่เราขุดไว้แล้วก็สามารถซึมลงได้เร็วขึ้นตกหนักมาสองรอบปกติเนี่ยมันจะท่วมอยู่เป็นอาทิตย์ หรือ2อาทิตย์กว่ามันจะแห้งอันนี้ใช้เวลาประมาณ1-2วันก็น้ํำก็แห้งไปแล้วครับจากสภาพพื้นที่นะครับตำบลนันปอเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นที่ราบลุ่มเวลาหน้าฝนมาเนี่ยฝนตกมาน้ําก็จะท่วม ทางชุมชนเองเนี่ยก็เลยมีการประสานนะครับให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้ลงพื้นที่ในการสำรวจความเหมาะสมของพื้นที่ในตำบลนอนปอในการที่จะเติมน้ำเข้าไปท่านใต้ดินนะครับเพราะว่าที่เราเคยศึกษามาเนี่ยก็คือสามารถที่จะเติมน้ำลงสู่ธนาคารน้ำใต้ดินที่เราทราบกันก็เลยเป็นที่มาของโครงการในส่วนของตำบลนอนปอเองเนี่ยทั้งหมด132บอบ่อน้ำในส่วนที่ได้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็น น้ำเพื่อการเกษตรเนื่องจากว่าเงินปอเนี่ยไม่มีชนประทานผ่านแล้วก็จะอาศัยแค่คลองธรรมชาติเท่านั้นที่ไหลผ่านบ้านเรา ชุมชนข้างเคียงหรือว่าหมู่บ้านข้างเคียงเห็นรถเจาะแล้วเนี่ยก็มีความสนใจที่อยากจะได้บอกเพิ่มเติมนะครับก็ประสานมายังผมเนี่ยเพื่อให้ประสานทางกรมทรัพยากรน้ําบาดาลเนี่ยนะครับได้ลงพื้นที่ในการที่จะดูความเหมาะสมในการเติมน้ําก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ําบาดาลน,นะครับที่มีโครงการดีๆมาสนับสนุนโรงเรียนของเราเพื่อช่วยแก้ปัญหาช่วยบรรเทาปัญหาที่เราเจอกันมาทุกปีขอ,ขอขอบคุณครับ ในนามตัวแทนของตำบลเงินปอนะครับก็ขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งได้นำโครงการนี้มาสู่ชุมชนมาสู่ชาวบ้านซึ่งก็เป็นทางออกหนึ่งที่จะได้พื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมันกำลังจะหายไปเนี่ยผมในฐานะผู้นำก็ขอขอบคุณนะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในส่วนนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับสำหรับการลงพื้นที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเติมน้ำใต้ดินระดับเตือนในครั้งต่อไป มีกำหนดดำเนินการที่จังหวัดพิษณุโลกสุขโขทยัยแพร่เชียงใหม่พะเยาเชียงรายลำปางและลำพูน